<laughs> นกเขาติเด้เขาอหย่างแน่เนี่ยวะ
เออไม่เขาเนาะ อืม
บ่
เขาไฟ
จับโตมันก็ได้บ่เนี่ยผมกินไปกินมา
อืม
มันก็สิว่าเหลืองๆนี่บ่มี
มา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 
พิษมีภัยแล้วเนาะ เอาสองสองสองลงมาเลยสุ เออนั่นนั่นนั่นลงมาแล้วบัดนี้
มามา
มา
มามามา
ลงมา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 เอ
เร็ว
ด้าน
เร็ว
องามเลยบัดเดี๋ยว
อืม
<laughs> สองสองสองบาทเดี๋ยว
แน่นอนแน่นอน
โอ
เอ้อได้การได้การ
ซุ่มบ่มีเมตตาเห็นเราก็คิดอยากจะ
เออ
ปิ้งสิผัดอย่างเดียวบ่มาใกล้แหล้ว
นั่นแหละ
ให้ดูให้แน่เด้อ
เอา
มาไหม
ได้การได้การ
เร็ว
โอ้สรรพสัตว์ทั้งหลายเอาเฟรมนี่อยู่ในเฟรมเบิดบาทเลย
อืม
เทิงตัวใต้ตัวเทิงมาเหนียว เทิงจิงโจ้พร้อมนกยูงพร้อมมาเนี่ย
อืม
เออเอานะ
มามามา
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 
โอ้
มาเลยมาเลย
เนี่ ยเดี๋ยวสิใส่ดนตรีให้เด้ <laughs> พุ่นเทิงพุ่นก็มีบัดนี้
คือพอลงมา
มาตัวนี้มาตัวนี้มาเข้าใกล้
ห่วย
ให้เพิ่นลงมาเองมา
ถ้าผมมันคือยังบ่นั่นว่ามันคือบ่ใกล้เนาะ ผมบ่มีเมตตาบ่กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเด้นะ
พี่มาพี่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  พี่เร็วพี่พี่พี่
เออ
มาพี่ไหม
เออ